สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ10บนนะคะ vs แต้มรวมนะคะ2ตัวบนนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยแอดลงให้นะคะเป็น2ตัวบนนะคะ16คู่ชุดตรงนะคะตัดด้วยแต้มรวมนะคะแต่ว่า เข้ามานะคะแค่หลัก10นะคะกับแต้มนะคะส่วนหลักหน่วยของเราหลุดนะคะฉะนั้นในงวดนี้นะคะแอดจะใช้นะคะ10บนนะคะ vs กับแต้มให้เลยนะคะก็จะได้16คู่ชุดตรงเหมือนกันนะคะเรามาดูกันนะคะ หลัก10เนี่ยเดินมาแล้วนะคะ30งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก906เด่น3580นะคะเข้ามานะคะที่0งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่5702นะออก503นะคะเข้ามาที่0สูตรเราจะใช้นะคะหลักพัน3ครั้งร้อยบน2ครั้ง10บน หน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าครั้งที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ2บวก0เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5เราจะได้10บนในงวดนี้นะคะ8035เสร็จแล้วนะคะเรามาดูแต้มของเรานะคะ แต้มรวมนะคะ2ตัวบนนะคะสถิติเนี่ย29งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก019แต้มรวม2ตัวบนนะคะก็คือเราใช้หลัก10นะคะบวกกับหลักหน่วยนะคะอย่างงวดนี้เนี่ย1บวก9เท่ากับ0ก็จะเป็นแต้ม0เด่นแต้ม0 2 3 7นะคะเข้ามาแต้ม0งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้ม1 3 4 8ผลรางวัลนะคะออกมาที่503นะคะ0บวก3นะคะเท่ากับ3เข้ามาที่แต้ม3 สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสน2ครั้งร้อยบน2ครั้ง10ล่าง4ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าครั้งที่1 8บวก0เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8เราจะได้นะแต้มรวม2ตำบลในงวดนี้นะคะแต้ม1 3 4 8เสร็จแล้วนะคะถ้าเรานำไปจับคู่ชุดนะคะก็จะใช้วิธีการนะคะ10บนนะคะมา vs กับแต้มรวมนะคะ2ตัวบนนะคะอย่างงวดที่แล้วเนี่ยก็จะจับได้56 58 59 53 74 76 77 71 01 03 04 08 29 21 22 26นะคะ16คู่ชุดตรงเหมือนกันนะคะออกมาที่503นะคะก็จะเข้ามาชุดนี้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเรามาดูงวดนี้กันนะคะ10บนของเราได้ที่80 35แต้มของเรานะคะได้ที่แต้ม1348เราจะเอามา vs กันนะคะวิธีการจับนะคะก็คือ8บวกอะไรได้แต้ม1นะคะก็คือ83 8บวกอะไรได้3ก็คือ85 8บวกอะไรได้4ก็คือ86 8บวกอะไรได้8นะคะก็คือ80 0บวกอะไรได้1ก็คือ01 0บวกอะไรได้3ก็คือ03 0บวกอะไรได้แต้ม4ก็คือ04 0บวกอะไรได้แต้ม8ก็คือ08 3บวกอะไรได้แต้ม1ก็คือ38 3บวกอะไรได้5ก็คือ3บวกอะไรได้แต้ม3ก็คือเดี๋ยวนะ3บวกอะไรได้แต้ม1คือ38 3บวกอะไรได้แต้ม3ก็คือ30 3บวกอะไรได้แต้ม4ก็คือ31 3บวกอะไรได้แต้ม8ก็คือ35 5บวกอะไรได้แต้ม1ก็คือ56 5บวกอะไรได้แต้ม3ก็คือ58 5บวกอะไรได้แต้ม4ก็คือ59 5บวกอะไรได้แต้ม8ก็คือ53แบบนี้นะคะ83 8บวกอะไรได้แต้ม3 8บวกอะไรได้แต้ม4 8บวกอะไรได้แต้ม8 0 3 3 8เป็น1 3 3แต้ม4แต้ม8แต้ม1แต้ม3แต้ม4แต้ม8ถูกต้องแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ16นะคะ83 85 86 80 01 03 04 08 38 30 31 35 56 58 59 53นะคะ ทั้งหมดนะคะ16คู่ชุดตรงนะคะในงวดประจำวันที่16 กรกฎาคม 2567นะคะแอดมองว่านะคะตัวเลขเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวที่แอดจะเน้นให้เพื่อนๆนะคะ <coughs> ถ้าเรามาดูแต้มชนของเรานะคะที่เป็น แต้ม ชน 100% นะคะในงวดนี้เนี่ยเด่นสุดที่แต้ม8นะคะแต้ม8ก็จะมีที่80นะคะ35นะคะ08นะคะแล้วก็53นะคะที่ติดแต้ม8นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแต้มนะคะ แต้มรอง ของแต้ม8ของแต้ม2ตัวบนนะคะ รองแต้ม3กับแต้ม9ใช่ไหม ขอดูแป๊บนึงนะคะ ลงให้สมาชิกเมื่อวานนี้เนาะแต้ม แป๊บนึงนะคะ เจอแล้วนะคะ แต้ม3กับแต้ม9นะคะแต้มรอง แต้ม3กับแต้ม9เป็นแต้มรอง แต้ม3นะคะก็จะมี85 03 30 58นะคะแต้ม9ในนี้มีไหม แต้ม9ในนี้ไม่มีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวที่เด่นนะคะในนี้นะคะ ถ้าติดแต้มนะคะอันนี้แต้มเด่นที่สุดนะคะจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ80 08 35 53นะคะส่วนแต้มรองแต้มชุดนี้ติดดับนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบสามารถเลือกเล่นได้นะ85งวดที่แล้วออกแล้วนะคะ0330นะคะก็จะเหลือคู่ชุด8558นะคะให้เพื่อนๆพิจารณานะคะถ้าชอบนะคะก็นำไปเสี่ยงนะคะถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะส่วนถ้าแต้มชุดอื่นนะคะเผื่อในกรณีแต้มชนของเราไม่มานะคะเพื่อนๆลองเลือกตัวอื่นก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ